ค่ะแล้วก็มาทอดเองทอดแบบนี้นะคะ ตอนแรกใช้ไฟแรง พอเริ่มสุกเราค่อยเบาไฟลงนะคะ เดี๋ยวมันไหม้ก่อนสุกเนาะ นี่อร่อย อร่อยมาก มีแต่แนวอร่อยอร่อยค่ะพี่มา น้ำหนักขึ้นค่ะตอนนี้น้ำหนักเกินไปแล้ว2 กิโลค่ะเกิน52 กิโลค่ะ <laughs> หากินยากพี่ไม้บอกใช่ แล้วหนูไม่รักยายเล็กอ๋อน้องดาวก็รักยายเล็กน้องตาลก็รักยายเล็กเนาะยายเล็กก็รักหนูด้วยรักทุกคนเลยยายเล็กเอ๊ะยายเล็กหลอกลุงพานเฉยๆยายเล็กหยอกลุงพานเฉยๆค่ะ ทุกคนรักยายเล็กหมดเลยไม่รักไม่มาหายายเล็กหรอกเนาะลูกเนาะ แล้วยายเล็กก็รัก เพื่อนๆทุกคนเหมือนกัน ยายเล็ก พูดเล่นยายเล็กพูดหยอกค่ะลูก ยายเล็กหยอกอุ้ยแซ่บ ลืมกินลูกโดดค่ะ พี่ไก่สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณวินนี่ยังอยู่กับยายเล็กขอบพระคุณค่ะ คุณวินนี่ไม่ไปไถนาเนาะวันนี้เนาะ ไม่ไปไถนาไถไร่ไถสวนเนาะคุณวินนี่เนาะ มะเขืออ่อนอ่อนพี่น้องก็กรอบ พี่ไก่จ๋า กินเป็นเปล่า ป่นแมงจีนูนน่ะพี่ไก่ มาค่ะ อร่อยมากๆข้าวหมดติบแล้วล่ะ อ๋อน้องเหมยสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณพี่ไก่ขอบพระคุณน้องเหมยนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลย ป่นแมงจีนูนค่ะพี่ไก่พี่ไก่ทานไม่เป็นไม่เป็นไร มีเนื้อทอดแดดเดียวให้พี่ไก่อยู่ อร่อยพี่ไก่ อร่อยมากค่ะเมนูเนี้ย ข้าวหมดติบค่ะพี่ไก่ เมนูข้าวหมดติบนะคะผัดกระโดนนะคะพี่ไก่จ๋า นี่ กินกันป่นแมงจีนูนเนี่ย ไม่ต้องบอกใครนะคะ ดูดิ ผักอีทกอ่อนๆ แซ่บๆเลยคุณวินนี่ มันค่ะ อร่อย <laughs> พี่ไก่บอกทานเนื้อแดดเดียว พี่ไก่กินป่นแมงจีนูนไม่เป็นเหมือนเธอหรอกยายเล็ก อาหารอีสานบางอย่างพี่ไก่กินเป็นบางอย่างเท่านั้นใช่ไหมคะ ยายเล็กเชื่อว่าพี่ไก่ต้องชอบแกงหน่อไม้แน่ๆเลยใช่ไหมคะพี่ไก่ เพราะว่าแกงหน่อไม้นี่ มันมาตรฐานนะคะ มันมาตรฐานอยู่แล้วใครก็ทานเป็นนะคะแกสำหรับแกงหน่อไม้เดี๋ยววันหลังจะทำแกงหน่อไม้ให้พี่ไก่ทานก็แล้วกันนะคะพี่ไก่จ๋า เนาะ โอเคค่ะ พูดไปพูดมากินไปกินมาก็ เริ่มจะอิ่มแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ป๊าดโถเขาปั่นบางไงนึงกินจนว่าสิเมิดพี่น้องแล้วจิ๊ดเดียวค่ะพี่น้องดูดิดูดิคำเบิ่มเทิมเลย อันนี้คือสะเดาเผานะคะพี่ไก่ ยายเล็กห่อใบตองเผาค่ะ มันจะหอมกว่าลวกเอา เอามา <laughs> ใช่น้องดาว <laughs> ใช่ พฤติกรรมยายเล็กหลังกล้องก็เป็นแบบเนี้ย นี่คือตัวตนของยายเล็กค่ะลูก จริงๆนี่แหละยายเล็ก <laughs> สวยไหมน้องดาวว่า <laughs>